สวัสดีครับ ผมช่างเฉลิมพลจากร้าน P&N Water นะครับ Service นะครับผมวันนี้เราจะมารีวิววิธีการติดตั้งเครื่องกรองน้ำนะครับถังไฟเบอร์ขนาด10คูณ54นิ้วนะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็น ถังไฟเบอร์ที่บรรจุสารกรอง เรซินข้างในนะครับผมจำนวน 50 ลิตรนะครับ ทีนี้ หัว ของ ถังกรองไฟเบอร์หรือว่าหัวถังกรองเรซินจะเป็นหัวพวงมาลัย manual นะครับซึ่งเราก็หมุน ทีนี้เราจะมาแนะนำวิธีการ ประกอบเครื่องแล้วก็ขั้นตอน วิธีการบำรุงรักษาและวิธีการใช้งานต่างๆของตัวเครื่องนะครับ เริ่มได้เลยนะครับ เริ่มจากการประกอบก่อนนะครับผม วิธีการประกอบหรือว่าวิธีการติดตั้งนะครับ เราก็จะมีอุปกรณ์ที่ เตรียมนะครับ ไปให้ลูกค้านะครับ ทั้งสิ้นนะครับผมก็คือครบชุดเลยนะครับผม แล้วก็มีตัว ไส้กรอง housing ขนาด 20 นิ้วนะครับผมบิ๊กบูนะครับผมไส้กรอง housing นะครับผมขนาด 20 นิ้วนะครับแถมพร้อม ไส้กรองด้านในแถมไปให้ด้วยนะครับผม ทีนี้เราจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งนะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือลูกค้าสามารถ ซื้อไปนะครับผมแล้วก็ติดตั้งเองได้เลยนะครับ ส่วนตัวหัววาล์ว ทางร้านเราก็จะประกอบเป็นสายดูดน้ำเกลือนะครับขนาด3 หุนนะครับ เข้าไปให้ด้วยนะครับผมก็จะมีติดประกอบต่อเข้าไปให้เลยนะครับผมตัวสายดูดน้ำเกลือ ส่วน ตัวนี้นะครับจะเป็นข้อต่อเกลียวใน PVC นะครับจะเป็น ตัว เขาเรียกว่า จะเป็นตัว backwash นะครับผมหรือว่าน้ำทิ้งนะครับออกมาจากท่อตรงนี้นะครับ แต่การต่อเราจะ น้ำเข้าน้ำออกเราจะใช้เป็นอุปกรณ์ขนาด1 นิ้วนะครับผม ก็จะเป็นยูเนียนนะครับประกอบให้เรียบร้อยจะหมุนเข้าหมุนออกก็ได้นะครับผม กรณีที่เราในอนาคตเรา service ก็ไม่ต้องตัดท่อนะครับแค่หมุนลง แล้วก็เทปพันเกลียวครับซึ่งเราจะมีเทปพันเกลียวแถมไปให้ด้วยนะครับ2 ม้วนด้วยกันนะครับผมนะครับ เราก็จะมีกาว หนึ่งหลอดนะครับ เราก็จะมี กรรไกรตัดท่อแถมไปให้ด้วยนะครับ ทีนี้วิธีการประกอบเราก็ใช้เทปพันเกลียวพันนะครับ ให้ตึงๆเลยนะครับพันลงไปพอพันเสร็จแล้วครับ สองตัวนี้นะครับจะเป็นลูกยางโอลิงนะครับผมให้เราสวมเข้าไปก่อนนะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ หลังจากที่เราพันเกลียวเสร็จนะครับสมมติว่าเราพันเกลียวเสร็จแล้วนะครับ เราก็หมุนเข้าไป หมุนให้ตึงๆมือพอนะครับไม่ต้อง หมุนแน่นจนเกินไปนะครับจนฝืนนะครับผม เพราะมันจะมีโอริงอยู่ข้างในอยู่แล้วครับผม พอตึงมือปุ๊บแล้วก็ ให้มันตั้งฉากนะครับลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็ หมุนตัว ส่วนประกอบตัวยูเนียนฝั่งนี้เข้าไปนะครับผม อุปกรณ์การติดตั้งแล้วก็ได้คุณภาพมาตรฐานครับ เราจะใช้ของตาช้างนะครับ ทีนี้ ตัวนี้จะเป็นวาล์วนะครับเป็นบอลวาล์วขนาด1 นิ้วนะครับผม ฝั่งนี้นะครับจะเป็นฝั่งน้ำเข้านะครับให้เราสังเกตดูง่ายๆคือฝั่ง นะครับจะมีลูกศรชี้เข้าไป ข้างในนะครับชี้เข้าเครื่องนะครับผมเป็นลูกศรนะครับเห็นไหมครับ นะครับชี้เข้าก็คือจะเป็นฝั่งน้ำเข้าเครื่องนะครับผมแล้วก็สามารถต่อน้ำที่เราจะดันผ่านเครื่องกรองนะครับผมฝั่งขาเข้าฝั่งทางด้านนี้นะครับ นะครับผมนะครับทีนี้ หลังจากที่เราต่อฝั่งนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็มาต่อฝั่งนี้ต่อนะครับ ฝั่งนี้ก็จะ เป็น ตัวนี้นะครับ ก็หมุนพันเกลียวแล้วก็ใส่โอริงเข้าไปเหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปก่อนเลยนะครับกันรั่วกันซึมนะครับ หรือว่าลูกค้าลืมใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าขอให้เราพันเกลียวให้หนานิดนึงนะครับผมกรณีที่เราลืมใส่นะครับ หมุนพอตึงมือพอนะครับปึ๊บนะครับผมนี่ก็จะเป็นวาล์วนะครับผมนะครับซึ่งวาล์วนี้ก็มีไว้เพื่อ ดัก เขาเรียกว่าปิดไว้เวลาที่เราจะล้างเกลือล้างอะไรล้างเรซินนะครับผม เพราะตัวนี้จะมี การล้างนะครับที่แตกต่างกับสารกรองทั่วไปก็คือ เราจะต้อง มี น้ำเกลือนะครับเข้ามา ล้างนะครับผมซึ่งทำให้น้ำเกลือนี้จะไปทำปฏิกิริยาต่อเรซินนะครับผมเม็ดเรซินนะครับทำให้คายพวกหินปูนอะไรต่างๆออกมาจากไอตัวที่ว่าดูดซับนะครับผมที่เขาทำการออกซิเดชัน ทำแลกประจุปฏิกิริยาอะไรต่างๆนะพวกผมก็ลบกันนะครับผมให้มันคายตัวออกมาแล้วก็จะล้างออกมาจาก ไอ้เครื่องแล้วก็ผ่านตัวนี้ออกมาเป็นข้อต่อสี่นะครับแล้วก็ลูกค้าก็ต่อออกนะครับจะทิ้งตรงไหนนะครับก็ได้นะครับ ทีนี้ พอเราต่อฝั่งทางน้ำออกนะก็จะมีลูกศรชี้ออกก็คือจะเป็นฝั่งทางน้ำออกหรือว่าฝั่งทางน้ำเข้าบ้านนี่แหละครับ ทีนี้ตัวนี้ก็จะเป็น ตัว housing นะครับที่เราแถมไปให้ขนาด 20 นิ้วนะครับ ซึ่งด้านหลังก็ จะแถมไส้กรองไปให้ด้วยนะครับไส้หนึ่งนะครับไส้หนึ่ง ทีนี้ส่วนตัว นี้นะครับเราก็จะประกอบก่อนนะครับ จะมี2ตัวด้วยกันนะครับ ตัวหนึ่งเราก็ใส่เข้าตรงนี้นะครับด้านบนนะครับ แต่ บางที ช่างก็อาจจะ ประกอบไปให้เลยนะครับผมหรือว่า ถ้าเกิดว่าช่างลืมประกอบให้ลูกค้าก็สามารถใส่เองได้นะครับซึ่งจะมีวง2วงนะครับวงเล็กกับวงใหญ่นะครับ วงเล็กเราก็ใส่เข้าไปด้านในก่อนนะครับด้านนอกนะครับผมใส่เข้าไปให้สุดนะครับ ครับ ดันเข้าไปให้สุดเลยนะครับ ไปให้สุดเลย มีล็อกของเขาอยู่นะครับ ครับ เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ส่วนตัว โอริงวงใหญ่นะครับเราก็ใส่ลงไป ตามล็อกตรงนี้นะครับผม ไปเลยปั๊บ ง่ายๆนะครับจะมีล็อกของเขาอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ หลังจากใส่เข้าไปปุ๊บเราก็ ใส่ไส้กรองเข้าไปมันจะมีล็อกด้านในอยู่นะครับใส่ให้ตรงล็อกนะครับเป็นล็อกนะครับของเขานะครับผมถ้าใส่ไม่ตรงเขาก็จะยื่นโผล่เข้ามานะครับก็แค่ หาจังหวะนิดนึงนะครับใส่เข้าไปให้ตรงล็อกปั๊บมันจะเสมอกับ ขอบ ด้านบนของตัว housing พอดีนะครับ แต่อย่าลืมลูกค้าอย่าลืมฉีกพลาสติกออกนะครับตัวนี้จะเป็นไส้กรองใหม่นะครับซึ่งจะมีซีลพลาสติก มาให้ด้วยนะครับ ทีนี้วิธีการประกอบนะครับผมลูกค้าจะสวมตัวนี้เข้าไปเลยก็ได้แต่ ช่างก็จะแนะนำวิธีง่ายๆนะครับก็คือถอดมาก่อนก็ได้ตัวนี้นะครับใส่นะครับ ให้เราหมุนตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับผมทีนี้ฝั่งไหนฝั่งเข้าฝั่งไหนฝั่งออกให้เราสังเกตง่ายๆนะครับผมก็จะมี ตัวหนังสือบอกอยู่ก็คือ in ก็คือฝั่งทางน้ำเข้านะครับ out ก็คือฝั่งทางน้ำออก ให้เราหมุนฝั่ง in นะครับเข้ากับฝั่งตัวนี้ก่อนนะครับผมเป็นฝั่งที่ว่าน้ำ เข้ามาออกมาจากตัวเครื่องแล้วก็เข้าตัว housing นะครับผมปั๊บพอหมุนสมมติว่าเราหมุนตึงมือแล้วใช่ไหมครับผม เราก็จะหมุนตัวนี้นะครับ จะเป็นตัว จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายนะครับผมที่เป็นหน้ากากการประกอบนะครับผมแล้วก็หมุนเข้าไปนะครับ หมุนเข้าไปเลยครับ นะครับผม หมุนเข้าไปเลย หมุนให้แน่นเลยนะครับตัวนี้นะครับหมุนให้แน่นเลยทำเกลียว แล้วก็หมุนให้แน่นเลยนะครับ นะครับผม แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นท่อฝั่งทางน้ำเข้าบ้านนะครับ ฝั่งทางน้ำเข้าบ้านนะครับ เราก็ต่อใช้ท่อนิ้วหนึ่งลูกค้าก็ลงทุนซื้อท่อขนาด1 นิ้วนะครับมานะครับผมหรือว่าจะเป็นลูกค้าอาจจะมีท่อ6 หุนเข้าไปภายในบ้านก็อาจจะซื้อเป็นท่องอตัวรถหรือว่าอาจจะมี2 นิ้ว ก็สามารถซื้อมาลดเป็น1 นิ้วได้นะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ เขาเรียกว่าไม่ทำให้แรงดันต่างๆนะครับ หรือว่าปริมาณการไหลของน้ำเนี่ยซอฟลงนะครับผมก็คือการไหลของน้ำก็จะประมาณ 1,000 ลิตร ต่อชั่วโมงนะครับผมอัตราการไหลสูงสุดนะครับผม 1,000 ลิตรต่อชั่วโมงก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้น้ำแต่ละวันอยู่แล้วครับผมนะครับ นี้พอหลังจากเราประกอบเสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ฉีกตัว กระดาษซีลไส้กรองแล้วก็ ใส่เข้าไปให้ตรงล็อกนะครับมีล็อกของเขาอยู่นะครับ นะครับ พยายามใส่ตรงล็อกนิดนึงนะครับ หลังจากตรงล็อกแล้วเรามั่นใจว่ามีโอริงทั้งสองตัวติดอยู่นะครับผมแล้วก็หมุนเข้าไปเลยครับ ตึงๆเลยนะครับ ตึงๆ ถ้ามันยังซึมอยู่แล้วก็ สามารถใช้ ตัวประแจนะครับที่ทางร้านแถมไปให้นะครับ ขันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับขันตึงๆเลยประมาณนี้นะครับ ตึงๆเลยนะครับผม หลังจาก ใช้เสร็จก็อาจจะเอาแขวนไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับกันลืมกันหลง ที่ไว้ที่อะไรนะครับผม ครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จนะครับผมก่อนที่เราจะปล่อยน้ำเข้าบ้านเข้าไปใช้ในภายในบ้านนะครับผม ทีนี้กรณีที่เป็นสารกรองใหม่นะครับผมเราจำเป็นต้องล้างนะครับผมซึ่งสารกรองเรซินก็จะมีเมือก มีอะไรเขาเรียกว่าสีของเรซินก็จะเป็นสีเหลืองๆนะครับน้ำเหลืองๆออกมานะครับผมแล้วก็เป็นเมือกนะครับผม ทีนี้ก่อนที่เราจะ นำน้ำ ผ่านเครื่องกรองแล้วก็เข้าไปใช้ภายในบ้านนะครับเราจำเป็นต้องเขาเรียกว่า renovate หรือว่า reset สารกรองนะครับเริ่มต้นการใช้งานนะครับก็คือการล้างนะครับเบื้องต้นก่อนนะครับผม เบื้องต้นคือให้เรา บิด พวงมาลัยนะครับหัววาล์วนะครับมาตรงตำแหน่ง ฟาลิ้นก่อนนะครับผม ฟาลิ้นแล้วก็เปิดน้ำก๊อกนี้นะครับผมเปิดเข้าไปเลยครับเปิดน้ำฝั่งขาเข้าเครื่องนะครับผมเปิดปุ๊บให้น้ำเต็มนะครับผม น้ำเต็มดูยังไงครับคือน้ำจะออกมา จากท่อน้ำทิ้งตัวนี้นะครับผมที่ลูกค้าต่อออกไปแล้วก็ทิ้งลงไปข้างล่างนะครับผมตรงไหนที่ลูกค้าสะดวกนะครับผม พอน้ำเต็มปุ๊บนะครับเนาะให้เราบิดพวงมาลัยมาตรงตำแหน่งนะครับผม ผมลืมแนะนำอีกนิดนึงนะครับ คือเวลาที่เราล้างให้เราปิดตัวหัววาล์วตัวนี้ไว้นิดนึงนะครับผม กันน้ำที่เป็นเขาเรียกว่าตะกอนของสารกรองเนี่ยเล็ดลอดเข้าไปภายในบ้านเรานะครับผม ทีนี้พอมาตรงตำแหน่งฟาดลิ้นนะครับเนาะน้ำเต็มแล้ว น้ำไหลแบบคงที่แล้วนะครับเนาะไม่มีอากาศแล้วให้เราบิดมาตรงตำแหน่งตรงนี้นะครับตำแหน่ง backwash นะครับผมบิดผ่านตรงตำแหน่ง service มานะครับ ปั๊บนะครับ ก็จะมีแรงดันอากาศออกมาพรวดนิดนึงนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับ แล้วก็น้ำก็จะ หยุดไหลนะครับ ผมไปสักพักหนึ่งเพื่อที่จะน้ำจะถูกดันขึ้นมาจากด้านล่าง นะ ให้มันเต็มนะให้เต็มปุ๊บพอน้ำเต็มปุ๊บก็จะไหลออกมานะครับผมไหลออกมา เราทิ้งไปเลยครับ ทิ้งไปเลยครับผม นะครับผมทิ้งไปเลยสักประมาณสัก5นาทีนะครับผม5นาที นะครับผม ทีนี้ เทคนิควิธีการล้างนะครับเนาะผม แนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผมใช้แทนการเราอาจจะเขย่าถังกรองนะครับผมหรือว่าใช้ ค้อนมาเคาะนะครับผมถ้ามีค้อนยางก็ดีครับผมแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่มีค้อนยางมาเคาะช่วยนะครับเนาะ ตำแหน่งการเขย่าสารกรองนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องออกแรงนะครับผมเขย่าหรือว่ายกถังเขย่านะครับเนาะ แค่ให้เราบิดมาตรงตำแหน่ง ฟาดลิ้นแล้วบิดกลับมาตรงตำแหน่ง backwash ทันทีเลย น้ำก็จะเป็นการเขย่า ด้านในสารกรองในตัวนะครับผม สังเกตดูว่าเวลาที่เราเขย่าเนี่ยจะมีสีเหลืองๆออกมา เป็นไอ้ น้ำเมือกของสารกรองเรซินนะครับผมทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ หมุนอีกครับผมบิดอีกสักพักหนึ่งแล้วบิดกลับทันทีเลยนะครับไม่ต้องรอครับผมบิดกลับทันทีแล้วก็ทิ้งไว้อีกนะครับผม ดูว่าน้ำสีจางไหมสีเรซินมันเริ่มจางหรือยังมันยังมีสีเหลืองออกมาไหมนะครับ เราก็ล้างไปเรื่อยๆครับผม ขั้นตอนนี้ก็ประมาณใช้เวลาสักประมาณ10นาทีได้นะครับผม นะครับ ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับผม บิดไปบิดกลับ สัก3รอบ4รอบแล้วดูว่าให้เรามั่นใจด้วยสายตาเรานะว่า มองดูว่ายังมีสีเหลืองอยู่ไหมสีเหลืองของเรซินอยู่ไหมถ้าไม่มีสีเหลืองแล้วนะครับเนาะเรามั่นใจว่าตะกอนเขม่าต่างๆอาจจะหมดแล้วแหละ เราก็บิดกลับมาตรงตำแหน่ง ฟาดอีกรอบหนึ่งนะครับ ปั๊บนะครับทิ้งไว้2นาทีครับผมทิ้งไว้2นาที เป็นการเขาเรียกว่าการกรองเร็วการจัดเรียงสารกรองหลังจากที่เราล้างแล้วให้มันคงที่นะครับผม ให้มันคงที่นะครับผมมันอยู่ตัวพอครบ2นาทีเสร็จปุ๊บนะครับเนาะก็ บิดกลับมาตรงตำแหน่ง service หรือว่าเป็นรูปสัญลักษณ์รูปนาฬิกาทรายนะครับผม นะครับก็ถือว่าเป็นการ ล้างเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับผมน้ำพวกนี้ก็จะไม่ไหลนะครับน้ำทิ้งจะไม่ไหลสังเกตดูง่ายๆนะครับเวลาที่เราหมุนถูกตำแหน่งกรองเข้าบ้านนะครับผม แล้วก็มาเปิดวาล์วตัวนี้ครับผม ปั๊บนะครับนี่ก็คือ วิธีการ ติดตั้งเสร็จแล้วก็ล้างสารกรองเบื้องต้นนะครับผมส่วนการล้างเกลือก็จะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะครับ จะเป็นสายดูดน้ำเกลือวิธีดูดยังไงครับ เชิญทางนี้เลยครับ นะครับ เขาจะมีอยู่ เขาเรียกว่าตำแหน่งอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 ทั้งหมด 5 ตำแหน่งนะครับผม แล้วก็พวงมาลัยตัวนี้ก็จะหมุนได้รอบทิศทางเลยนะครับผม รอบทิศทางเลยนะครับ หมุนฟรีได้เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับผม ทีนี้ วิธีการล้างวิธีการใช้งานใช้ยังไงครับ ตำแหน่งแรกเลยนะครับที่ผมจะแนะนำก็คือจะเป็นตำแหน่ง service นะครับ ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่ง เขาเรียกว่าการกรองเข้าบ้านนะครับผมหรือว่าเราสังเกตง่ายๆเลยเขาจะมีรูปนาฬิกาทรายนะครับ สัญลักษณ์รูปนาฬิกาทรายบอกว่าเป็นการกรองนะอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีลูกศรชี้มานะครับผมตำแหน่ง service นะครับผม ทีนี้ถ้าเราจะล้างล่ะล้างยังไงครับผมถัดมาก็จะเป็น ตำแหน่ง backwash ครับผม คำว่า backwash ก็คือจะเป็นการล้างย้อนครับผมสิ่งที่เขาล้างสิ่งที่เขาดักไว้นะครับผมมันจะเป็นอาจจะเป็นหินปูนนะครับผมจะเป็นการ ล้างแล้วก็ดันขึ้นมานะครับผมทีนี้นะครับผม วิธีการล้างนะครับผม ดูดน้ำเกลือหลังจากที่เราทิ้งมาตำแหน่ง backwash ประมาณสัก5นาทีนะครับเนาะ ทีนี้จะเป็นการ เขาเรียกว่า คืนน้ำลงถังนะครับลูกค้าจะมีถังสัก50 ลิตรก็ได้หรือว่า100 ลิตรก็ได้นะครับผมถังดำๆถังเขียวๆซื้อตามโลตัสแมคโครโฮมโปรไทยวัสดุโกลบอลเฮาส์โฮมฮับอะไรต่างๆมีขายนะครับผมซื้อมาเลยครับเป็นถัง ที่ว่าเราอาจจะใช้เป็นถังอยู่ในห้องน้ำก็ได้นะครับมาดูดน้ำเกลือนะครับผมอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า bring slow เป็นการคืนน้ำคืนสู่ถัง ก่อนที่เราจะล้างนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะใช้เวลานานนิดนึงประมาณครึ่งชั่วโมงกว่านั้นจะเต็มถังหรือว่าลูกค้าเป็นถัง100 ลิตรนะครับก็จะประมาณครึ่งชั่วโมงถัง10เป็นถัง50 ลิตรก็จะประมาณ15 นาทีนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีก๊อกน้ำอยู่บริเวณแถวเครื่องนะครับเนาะ ก็อาจจะเปิดก๊อกน้ำใส่เลยนะครับผมเพื่อที่จะ ไม่ต้องเสียเวลายืนรอนานนะครับเพราะตัวนี้ก็จะไหลตาม เขาเรียกว่าตามแรงดันของน้ำนะครับก็จะไหลประมาณ ก็ไหลไม่แรงเท่าไหร่ครับผมก็ไหลแรงครับแต่ว่าเนื่องจากว่าสายดูดน้ำเกลือเขา จะประมาณ3หุ่นนะครับประมาณ3หุ่นก็อาจจะใช้เวลาในการคืนน้ำลงถังก็จะเต็มประมาณนิดนึงประมาณ15 นาที20 นาทีนะครับผมนะครับทีนี้ การดูดน้ำเกลือตรงไหนนะครับผมแล้วก็บิดมาตรงนี้ครับผม บิดมาปุ๊บให้ดังแก๊กนะครับผมเขาเรียกว่า brine refill นะครับผมตัวนี้นะครับผม ไม่รู้ว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ brine บรินประมาณนี้แหละ refill นะครับผมก็จะมีลูกศร เขาเรียกว่าชี้กลับเข้ามาหาเครื่องนะครับผม ถ้า ดูดน้ำเกลือหรือว่าคลายน้ำลงถังก็จะเป็นลูกศรชี้ออกมาจากเครื่องนะครับผม ถ้าดูดน้ำเกลือก็จะเป็นลูกศรสัญลักษณ์ลูกศรชี้เข้าเครื่องก็คือเป็นการดูดน้ำเกลือเรา ถ้าเป็นถัง10 นิ้วนะครับผมปริมาณในการ ผสมเกลือนะครับผมก็จะ อาจจะไม่แม่นเท่าไหร่นะแต่ผมจะแนะนำลูกค้าว่า ถ้วยแกงเรานะครับใส่แกงนะขนาดไม่ต้องใหญ่มากนะครับผมว่ากลางๆเล็กๆก็ได้นะครับผม ถ้วยเรามีตัวอย่างหรือเปล่าเนาะนะครับผมถ้วยใส่แกงนะครับธรรมดานี่นะครับผม สัก2ถ้วย เทลงไปในถัง50 ลิตรหรือว่าถัง100 ลิตรของเรานะครับผม ใช้สัก50 ลิตรก็ได้ครับผมถังใบหนึ่งครับผม ถังใส่น้ำนะครับ50 ลิตรแล้วก็ เกลือแกงของเรานะครับอาจจะเป็นเกลือ ที่เราทำกับข้าวนะครับเกลือแกงเกลือทะเลเกลือสินเธาว์ได้หมดครับผมแต่ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำอยากจะแนะนำให้เป็นเกลือทะเลจะดีกว่าครับผม ซึ่งลูกค้าก็หาซื้อได้ง่ายๆเลยคือ ตาม ร้าน ไทยวัสดุโกลบอลเฮาส์อะไรต่างๆก็มีขายครับผมนะครับผมหรือว่าร้านเครื่องกรองน้ำกระสอบหนึ่งก็ประมาณ100 กว่าบาท200ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ ก็ดูดนะครับการดูดก็จุ่มสายยางลงไปในถังเลยครับนะครับผมถ้ามันลอยขึ้นเราก็อาจจะหาอะไรมามัดถ่วงปลายสายนิดนึงนะครับผมแล้วก็จุ่มลงไปครับผม แล้วก็หมุนมาตรงตำแหน่ง brine refill นี่นะครับ ดูดเข้าไปให้หมดเลยนะครับทีนี้ กรณีที่เราดูดน้ำเกลือนะครับ ดูดน้ำเกลือเข้าไปหรือว่าล้างน้ำเกลือเราต้องปิดวาล์วตัวนี้ก่อนนะครับ วาล์วตัวนี้ก็คือจะเปิด เข้าบ้านนะครับผมแต่ กรณีที่เราจะล้างน้ำเกลือเราต้องปิดไว้ก่อนนะครับผมกัน น้ำเกลือที่มันเค็มๆนะเวลาที่เราล้างเล็ดลอดเข้าไปภายในไส้กรองตัวนี้แล้วก็เข้าไปภายในบ้านเรานะครับผมเราก็ปิดไว้ก่อนนะครับจนกว่าที่ เขาเรียกว่าจนกว่าที่ขั้นตอนการล้าง ต่างๆจะเสร็จสมบูรณ์เราค่อยเปิดนะครับผมทีนี้พอหลังจากที่ดูดเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมน้ำถังหมด น้ำเกลือหมดถังแล้วให้เราหมุนตำแหน่งมาที่ตำแหน่งฟิลเตอร์นะครับผม ตำแหน่งฟิลเตอร์หรือว่าตำแหน่งกรองเข้าบ้านนี่นะครับผมแต่ย้ำว่าต้องปิดวาล์วตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ ย้ำว่าต้องปิดวาล์วตัวนี้ไว้ก่อนนะครับผมปิดขวางไว้เลยครับ เป็นตำแหน่งบวกก็คือปิดนะครับผมนะครับปิดขวางไว้เลย ทิ้งไว้ประมาณ 15 ถึง 30 นาทีนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของหินปูนด้วยนะครับ ถ้าหินปูนมันเยอะ เราก็ต้องทิ้งแช่ไว้นานสักหน่อยหนึ่งนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาว่าที่บ้านลูกค้าแต่ละพื้นที่นะครับ หินปูนเยอะมากน้อยเพียงไหนนะครับผมแต่ขั้นต่ำก็คือ 15 นาที ถ้าเยอะก็ประมาณ 30 นาทีนะครับ 30 นาทีทิ้งไว้ หลังจากทิ้งไว้ 30 นาทีแล้วใช่ไหมครับผมครบ 30 นาทีนะครับเนาะสมมติว่า 30 นาที ให้เราบิดมาตรงนี้ พวงมาลัยนะครับ มาตำแหน่ง backwash นะครับผม ทิ้งไว้นะครับผมทิ้งไว้เลยครับผมน้ำทิ้งก็จะถูกระบายออกมาจากท่อนี้ครับผมก็ให้ลูกค้าหาอุปกรณ์นะครับ ขนาด4หุนมาต่อ ลงด้านล่างนะเราจะเอาไปทิ้งตรงไหนก็ต่อไปตรงนั้นก็ครับผมนะครับทีนี้ ให้เราทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะครับผม 5-10 นาที หรือว่า วิธีส่วนใหญ่ผมจะ แนะนำวิธีง่าย ๆ เลยคือให้เราไปชิมน้ำทิ้งนะครับว่ามันเค็มอยู่ไหม ถ้าน้ำยังเค็มอยู่ก็ล้างไปเรื่อยๆครับผมจนกว่าว่ารสชาติน้ำจะหวานนะครับผมรสชาติน้ำจะหวานเหมือนรสชาติน้ำดื่มนะครับผมแต่บางพื้นที่น้ำอาจจะกร่อยนะครับผมก็อาจจะมีกร่อยๆนิดนึงนะครับผมแต่ว่าหินปูนก็หายแน่นอนครับผมนะครับแต่บางพื้นที่นี่มีหินปูน แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าน้ำมีหินปูนนี่ส่วนใหญ่รสชาติน้ำจะพอผ่านเรซินแล้วรสชาติน้ำจะออกหวานๆนะครับผมนิดนึงนะครับผมเราก็ชิมดูว่า เอาเป็นว่าขอให้น้ำไม่เค็มนะครับ ถือว่าใช้ได้ครับผมพอหลังจากน้ำไม่เค็มแล้วครับ เราก็บิดตำแหน่งหัววาล์วมาตรงตำแหน่งนะครับผมเลย ย้อนกลับมาตรงฟิลเตอร์ข้ามคำว่าฟิลเตอร์มา นิดหนึ่งดังแก๊กจะเป็นตำแหน่ง fast rinse นะครับผม fast rinse นะครับผมตัวนี้จะเป็นการกรองเร็วนะครับผมตำแหน่งกรองเร็วนะครับผมคือทิ้งไว้ประมาณ 2 นาที ทิ้งไว้ประมาณ 2 นาทีนะครับผม เป็นการกรองเร็วกรองให้เรซินมันอยู่ตัวนะครับ ให้มันกรองได้ที่นะครับเพราะเวลาที่เรา backwash เนี่ยก็คือน้ำยังก็คือดันขึ้นมานะครับสารกรองก็อาจจะยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เอามาตรงตำแหน่ง fast rinse นะครับผม ประมาณสัก 2 นาทีครับผมพอครบ 2 นาทีเสร็จปั๊บก็ ปิดมันตรงนั้นตรงตำแหน่ง service ครับผม นะครับตรงตำแหน่ง service สังเกตดูว่าถ้าเกิดว่าเราหมุนตรงตำแหน่งกรองเข้าบ้านหรือว่าตำแหน่งกรอง service นะครับผม นะครับน้ำ ที่เป็นท่อที่ออกมาจากน้ำทิ้งนี่จะไม่ไหลนะครับผมจะหยุดไหลทันทีเลย แต่ถ้าเกิดว่าน้ำก๊อกนี้ไอ้ท่อนี้ยังไหลอยู่แสดงว่าเราอาจจะหมุนผิดตำแหน่งหรือเปล่านะครับผมให้เราสังเกตง่ายๆหมุน ถูกตำแหน่งหรือเปล่าหมุนผิดตำแหน่งหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าหมุนถูกตำแหน่ง service หรือว่าตำแหน่งสัญลักษณ์เป็นรูปนาฬิกาทรายก็คือน้ำทิ้งจะไม่ไหลนะครับผมคือกรองเข้าบ้าน หลังจากเสร็จสิ้นเราก็เปิดน้ำเข้าบ้านเลยครับตรงนี้ เปิดวาล์วตรงนี้เลยนะครับผมนะครับผม นะครับ หรือว่าลูกค้าถ้าเกิดว่ามีความสงสัยนะครับผมติดขัดปัญหาในการใช้งานหรือว่าจำไม่ได้ ก็ ผมจะมีเบอร์โทร ติดต่อมาที่ ร้านเราได้ตลอดเวลาเลยนะครับผมก็จะมีช่างนะครับผมให้คำแนะนำนะครับผมหรือว่าอาจจะวิดีโอคอลมาดูว่าตรงนี้ตำแหน่งตรงนี้ถูกไหมดูดน้ำเกลือ ถูกไหมนะครับผม นะครับการดูดนะครับถ้าเราหมุนถูกตำแหน่งนะครับผมน้ำเกลือนะครับผม คือ refill นี่เราจับตรงตัวนี้นะครับก็จะถึงมือเราจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเราหมุนมาตรงตำแหน่ง ที่ว่าเขาเรียกว่าคืนน้ำลงสู่ถังน้ำเกลือนะครับน้ำก็จะพุ่งออกมาจากท่อนี้เราสังเกตง่ายๆครับผม สังเกตง่ายๆนะครับผม นะครับ จากนั้นก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้นการติดตั้งการล้างพร้อมกันเรียบร้อยเลยนะครับผมนะครับ มาตัวนี้ก็เป็นวาล์ว service นะครับผม เราต้องเปิดไว้นะเวลาที่เราใช้งานนะครับอยู่เนี่ยนี้แล้วก็ เวลาที่ลูกค้าจะในอนาคตนะครับผม จะเปลี่ยนสารกรองเราก็ไม่จำเป็นต้องเขาเรียกว่าตัดท่อยากเลยเพราะเราจะมี union ใส่เข้าไปให้นะครับแค่หมุนออกนะครับสองฝั่งนะครับก็ขยับขึ้นมา หัววาล์วออกได้เลยนะครับ ได้เลยนะครับ การติดตั้งง่ายมากครับลูกค้าสามารถติดตั้งเอง ได้เลยนะครับเพราะเราก็จะมี คลิปวิดีโอนะครับรีวิวในการติดตั้งให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็ประกอบส่วนใหญ่ก็จะประกอบไปให้ลูกค้าเลยนะครับผมลูกค้าไม่จำเป็นไม่ต้องเสียเวลาลองผิดลองถูกประกอบผิดประกอบถูกนะครับซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่าหน้ากากอุปกรณ์ในการติดตั้งนะครับจะประกอบให้ลูกค้าเลยนะครับประกอบให้ลูกค้าเลย ลูกค้าแค่ประกอบเสร็จปุ๊บเทคันเกลียวแล้วก็ นำท่อมาสวมต่อเข้าประกอบเข้าแล้วก็ ประกอบออกแค่นั้นก็เป็นการเสร็จสิ้นครับผมทีนี้วิธีการล้างเกลือ ใช้เวลากี่วัน ในการล้างครั้งหนึ่งนะครับผม ช่างก็จะ ย้ำอีกว่ามันขึ้นอยู่กับ ความเข้มข้นของหินปูนนะครับผมบางที่หินปูนนี่ เข้มข้นมากเลยนะครับผมดูจากน้ำเราเปิดน้ำใส่ถังไว้ประมาณสัก5 นาที10 นาทีนี้เขาจะขึ้นตามผิวเลยถือว่าหินปูนเยอะมากๆเลยครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งไว้เป็นวัน2วันหรือว่าอาจจะเป็นคราบของน้ำบางๆค่อยๆ ติดเป็นคราบขาวๆนิดๆหน่อยๆก็อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ทีนี้ถ้าเกิดว่าความเข้มข้นหินปูนเยอะผมแนะนำให้ล้างอาทิตย์ละครั้งนะครับน้ำเกลือนะครับอาทิตย์ละครั้งกระสอบหนึ่งประมาณ25 กิโลใช้ได้หลายครั้งครับผมหลายครั้ง25 กิโล น่าจะ ประมาณ ครึ่งปีได้นะขั้นต่ำนะครับ100 กว่าบาท200กระสอบหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่า หินปูนไม่เยอะล่ะก็อาจจะประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับผมหรือว่าหินปูนไม่เยอะเท่าไหร่ก็เดือนละครั้งก็ได้ครับผมก็แล้วแต่นะครับผม แต่เราติดครั้งแรกนี่นะครับผม ในส่วนของถ้าเกิดว่าเรากรณีที่เราติด เขาเรียกว่าถังกรองเรซินนะครับผม ครั้งแรกในน้ำมันก็อาจจะลื่นนิดนึงนะครับผมน้ำก็อาจจะลื่นนิดนึงเกิดจากปฏิกิริยาของสารกรองเรซินยังใหม่อยู่นะครับผมอาจจะถูสบู่เป็นฟองเยอะเกินไป อาบน้ำล้างสบู่ หลายครั้งสักหน่อยหนึ่งแต่ถ้าเกิดว่าเราล้างผ่านไปสักสองรอบสามรอบก็จะเริ่มหายไปเองนะครับผม ความลื่นของน้ำนะครับผม นะครับ ทีนี้ ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับวิธีสาธิตการติดตั้งเครื่องกรองน้ำ ถังไฟเบอร์ขนาด 10 นิ้วนะครับผม ขนาด 10 นิ้ว แล้วก็เป็นสารกรองเรซินแล้วก็เป็นหัว ล้างหัววาล์วพวงมาลัยเรซินเหมือนกันครับเพราะว่าหัวเขาเรียกว่าหัวเรซิน ถ้าเป็นหัว manual นะครับ จะแตกต่างกับหัว เครื่องกรองสารกรองทั่วไปคาร์บอนก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมคาร์บอน แอนทราไซต์แมงกานีสจะเป็นหัวกรองไอหัววาล์วตัวเดียวกันนะครับผมถ้าเป็นเรซินก็จะเป็นหัววาล์วเฉพาะของเขานะครับผมก็จะมีการล้างน้ำเกลือดูดน้ำเกลือเข้ามา เพิ่มขั้นตอนนะครับ ก็เลย จะแตกต่างจาก หัววาล์วทั่วไปนะครับผม ถ้ามีอะไร ติดขัดปัญหาการติดตั้งติดขัดปัญหาการล้างน้ำเกลือ การใช้งานก็สามารถโทรมาได้ที่ นะครับผมเบอร์โทร ผมหรือว่าทักมาทางหน้าเพจเราก็ได้นะครับผมก็ยินดีให้คำปรึกษาแนะนำนะครับผมนะครับผมวันนี้ก็เสร็จสิ้นการรีวิวการสาธิตการติดตั้ง และวิธีการล้างเกลือเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณลูกค้ามากครับที่ใช้บริการครับสวัสดีครับ